และไพ่ใบต่อไปนะคะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้นะคะ การอยากหวนกลับค่ะ มีการหวนกลับแน่นอน โชคชะตานะคะ มันเหมือนมันเล่นตลกมากๆเลยเนาะ ในวันที่คุณทำใจได้ ในวันที่คุณลืมเขาได้ มันเกิดไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้น เขาสำนึกรู้รู้ผิดค่ะ ถ้าเขาแยกจากแล้วเขาเงียบหายกับคุณไปตอนนี้คุณเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเลย เพราะมันมีไพ่แปดดาบเกิดขึ้นในฝั่งของคุณด้วยเนาะ ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นแล้วค่ะแม่หมอ แต่ขอมาดูขอมาดูคลิป random สักนิดนึงว่าเขาเป็นยังไง ประมาณนี้ก็ได้นะ เขาได้รับวิบากกรรมผลกรรมค่ะ คนที่เขาเลือกไปทำให้เขาเจ็บปวดมากๆนะคะ การคิดมาก การสูญสิ้น การสูญเสียอะไรหลายๆอย่าง การถูกหักหลัง การถูกทิ่มแทง การพูดไม่การไม่พูดความจริง การเอาชนะกัน การ ไม่ซื่อสัตย์ค่ะ มีคนไม่ซื่อสัตย์ มีคนไม่ซื่อสัตย์กับความรักครั้งนั้นของเขา ทำให้เขากลับหวนคิดถึงคุณน่ะ หวนคิดถึงคุณงามความดีในวันที่มีคุณอยู่นะคะ ประมาณนี้ อยากกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ อยากกลับเข้ามา อืมนะคะ เดี๋ยวแม่หมอดูดู take action ของเขานิดนึงนะ เขาอยากจะ take action อะไรกับคุณนะคะ take action อะไรกับคุณนะ Hangman มีความคิดมาก ปวดหัว นะคะ มีความเครียด มีความกังวลหนักมาก เหมือนเขาหา เหมือนเขาเฝ้ารออะนะ เฝ้ารอเวลาวางแผนอะไรสักอย่างอยู่ด้วยนะ ไพ่ Queen of Pentacles เขาเขาส่องมองคุณหนัก เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ แล้วมันเกิดขึ้นมากับไพ่ X Eight of Pentacles การอยากขอโอกาสกันอยากกันเริ่มต้นใหม่อยากขอโทษนะคะ กับสิ่งที่ผ่านมา อยากขอโทษค่ะ เอออยากกลับมาแหละ อยากกลับมาขอโอกาส อยากกลับมาโดยเร็วมากๆด้วย ใจร้อน ใจอะร้อน แต่กายยังไม่ขยับ เพราะยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้นะคะ แต่มาดูความคิดความรู้สึก นะคะ ที่เขามีต่อคุณนะ ขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่ไขชะตาอยากบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณนะ ไพ่ไขชะตาอยากบอกอะไร เขาระแวงค่ะ ชีวิตของเขา อุ๊ย มีความระแวงสงสัยกับความรัก <laughs> มีการหวาดระแวงนะคะ ความรักที่เขาเลือกไป บุญทำกรรมแต่งค่ะ เออ ขอให้คุณอยู่ในพลังงานที่ดีนะ สะสมบุญของคุณไปเถอะนะ พลังงานบางอย่างที่เขาหลุดพ้นจากคุณไปแล้วอะเขาได้ไปรับกรรมในสิ่งที่เขาทำ ถ้าคุณทำกรรมดี คุณอยู่ในศีลธรรมที่ดี ไม่ไปยุ่งกับคนของใครนะคะ คุณจะได้รับกรรมดีไปด้วย ถ้าเขายังเคลียร์ตัวเองไม่ได้นะคะ ยังเคลียร์ไม่ได้หรอกไพ่หวาดระแวงขึ้นไพ่ระแวงขึ้นถึงอยากจะมาหาคุณแค่ไหนอะ อีกฝั่งหนึ่งก็ยังหลุดยังหลุดไม่พ้น เพราะฉะนั้นนะถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแม่หมอแนะนำ นะคะอย่าไปยุ่งอย่าไปติดวิบากกรรมกับเขานะเพราะไพ่บุญทำกรรมแต่งทำอะไรทำสิ่งดีๆคิดสิ่งที่ดีๆคุณจะได้รับสิ่งดีๆถ้าเขาคิดทำสิ่งไม่ดีเขาได้รับกรรมเหมือนกันค่ะ เขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะคุณรู้หรือไม่เอ่ยคุณรู้ไหมเขาเป็นคนเจ้าชู้นะเขาไม่แสดงให้คุณรู้หรือเปล่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้มีแค่คนของเขาและคุณก็อาจจะมีใครหลายๆคนอีกก็ได้นะคะ เป็นคนชอบโปรยเสน่ห์ เป็นคนที่วาจาดีหวานล้อมดีนะใช้คำพูดในการหลอกลวงคนอื่นใช้มาเยอะแล้วก็ได้ นิสัยนิสัยเดิมเขานะสันดานเดิมๆเขาก็เป็นคนเจ้าชู้คุณจะรู้หรือไม่ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้คนคนรู้ได้แล้ว เขามีพฤติกรรมแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วนะไม่ใช่มีกับคุณเพียงคนเดียวเขาไม่ได้ทำกับคุณ แค่คนเดียวนะไอ้เรื่องความเจ้าชู้นะเขาทำมาเยอะมากๆเขาสร้างกรรมในเรื่องเนี้ยเขาสร้างกรรมในเรื่อง ของวิบากกรรม ถ้าเขาดึงคุณไปเป็นมือที่สามแม่หมอบอกเลยว่านะคะชีวิตของเขาทุกวันนี้มันไม่มีความสุขหรอกมีความหวาดระแวง แต่ถ้าคุณเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วแล้วเขาดึงมือที่สามเข้ามาแล้วเขาเลือกไปอยู่กับมือที่สามเขาก็หวาดระแวงกันเองเขาไม่มีความสุขค่ะ ชีวิตของเขาไม่มีความสุขมีเขาก็เป็นคนที่ศีลเสมอกันเป็นคนเหมือนกันมีความเจ้าชู้เหมือนกันอยู่ได้ด้วยความหวาดระแวงนะคะเป็นรักที่ค่อนข้างจะแบบ มันเป็นรักที่ไม่บริสุทธิ์อะมันเป็นรักที่ไม่โอเคนะคะ แล้วเราดูพลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะพลังงานไพ่ต่อไปเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ ในสายตาเขาตอนนี้คุณเก่งมากๆอ่ะ เออนะคะคุณอยู่ได้ด้วยโดยที่ไม่มีเขาไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเขาแล้วนะเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยแบบ คืออาจจะบอกเขาก็ได้นะโอ้ไม่มีคุณฉันก็อยู่ไม่ได้เลยประมาณเนี้ย เขามองคุณเปลี่ยนไปมากนะคุณเก่งมากๆด้วยในสายตาเขาตอนเนี้ย นะคะความเก่งของคุณความสามารถของคุณคุณไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ เหมือนคุณได้โชว์ศักยภาพได้โชว์ผลงานอะไรอยู่ตอนนี้หรือเปล่าเขาเขาแอบเขาส่องเขามองคุณอยู่นะคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาด้วยค่ะความเก่งของคุณความสามารถของคุณนะมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาอะ การส่องมองคุณทำให้เขารู้สึกมี passion มีแรงบันดาลใจมากขึ้นมีการอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อะไรที่ไม่ดีเขาก็อยากจะแบบว่า ละวางอ่ะอยากเปลี่ยนตัวเองอยากเปลี่ยนตัวอยากเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ เห็นคุณเป็นแสงสว่างเห็นคุณเป็นแสงเทียนเห็นคุณเป็นแสงนำทางให้กับเขาค่ะ พลังงานตอนนี้นะ โหไพ่หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะ เขายังอยากครองคู่อ่ะอยาก แต่งงานกับคุณ นะอยากกลับมาเป็นคู่รักกับคุณนะ เขาหลงคุณนะตอนเนี้ย อืมนะตอนไปก็ทำให้คุณเจ็บช้ำแต่ตอนนี้กลับมาบอกว่าหลงรักคุณอยากกลับมาอยู่กับคุณอยากเคียงคู่กับคุณด้วยนะคะ พลังงานไพ่เนาะ เห็นอยากมา อยากเลือกคุณอะอยากให้คุณเลือกเขาอะหรือเขาเองอะนะ อยากเลือกคุณเป็นคู่ครองเพิ่งมาคิดได้ตอนเนี้ยอยากให้คุณเปิดใจให้กับเขาสักครั้งได้ไหมนะคะ ครั้งนี้เขาจะทำให้มันดี อืมนะคะ อยากให้คุณเปิดใจ อยากให้คุณรับรักเขาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คุณมีแรงดึงดูดกับเขามากนะ คุณสร้างแรงดึงดูดให้เขามากนะ ทางนี้ทางนั้นอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่แบบเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมด้วยนะ ต้องถูกศีลธรรมด้วย ไพ่ไปต่อไปนะคะเขาบอกว่าเขาได้ก้าวพลาดไปแล้วอะสิ่งที่เขาทำมันผิดพลาดมากๆสิ่งที่เขาไม่ได้เลือกคุณที่เขาทำคุณเจ็บปวด วันนี้มารู้จิตรู้ใจตัวเองนะคะ ต้องทำได้เขาบอกว่าเขาต้องทำให้ได้ต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ค่ะ สิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วอะเขาจะแก้ไข เขาจะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง ปรุงแต่งจะปรับปรุงตัวเองใหม่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อคุณโอ้ นะ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นพลังงานแห่งความรักอะอยากปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เพราะคุณเพราะรักคุณ นะคะ ยึดติดเขายังยึดติดอยู่กับคุณอยู่นะเขาบอกเขาลืมคุณไม่ได้เหมือนแบกคุณไปในสมองอะเหมือนในสมองเขาความรู้สึกเขาเขาพยายามทำงานหนักพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันลืมคุณนะคะ แต่มันลืมไม่ได้อะเขายังแบกความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรักความรู้สึกผิดที่เขาทำต่อคุณทุกสิ่งทุกอย่างอะ เขายังยึดติดอยู่ที่คุณ เขายังลืมคุณไม่ได้ หูขอตบกับกระดิ่งนี้ให้หน่อยเถอะ คุณเป็นเพชรเม็ดแท้สำหรับเขานะเนี่ยเฮ้ยคุณเป็นพลังงานของคุณที่มีคุณค่า คุณเป็นดั่งเพชรน่ะนะคะเพชรก็คือเพชรนะไม่ใช่เม็ดกรวดเม็ดทรายแม่หมอชอบพูดมากเลยคำนี้เวลาไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือชอบมากอ่ะ คุณเป็นคนหายากอ่ะเป็นคนที่ไม่เหมือนใครนะเขาทดลองไปมีคนอื่นแล้วแหละ นะแต่เขาก็หลุดจากการยึดติดจากคุณไม่ได้ เขาจะหาใครมาเทียบกับคุณไม่ได้อ่ะมันทดลองแล้วคบแล้ว ไม่มีใครเหมือนคุณ ไม่มีใครแบบ ทรงคุณค่าเท่าคุณแล้วอ่ะคุณเป็นดั่งเพชรเขา แล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือการอยากขอแต่งงานการอยากแต่งงานการอยาก เนี่ยเห็นไหม มานั้นเลยนะพลังงานหน้าไพ่เนาะ เมื่อเมื่อได้ ครั้งหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาเคยได้อยู่กับคนอย่างคุณอ่ะแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าคุณเลยณวันนี้ตอนเนี้ย การแยกจากการก้าวพลาดของเขาการแยกแยกทางกับคุณไปอ่ะทำให้รู้ว่าคุณคือเพชรเม็ดแท้สำหรับเขานะคะ เขาอยากกลับเข้ามา เขาอาจจะกลับเข้ามาทางเพื่อนของคุณก็ได้นะถ้าเขารู้จักเพื่อนของคุณนะคะ คุณมีมนต์พิเศษที่สะกดจิตสะกดใจเขามากตอนนี้อุ้ยคุณคะแล้วมันขึ้นกับไพ่นะเนี่ยเห็นไหม ไพ่แห่งการปรับปรุงตัวเองนะคะเพื่อที่จะกลับมาครองรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งคุณมีมนต์พิเศษมีมนต์วิเศษมากๆนะคะที่สะกดจิตสะกดตาสะกดใจเขา เออนะคะทำให้เขาลุ่มหลงคุณน่ะรักใคร่คุณนะ ตอนเนี้ย เขา ละสายตาจากการส่องมองคุณไม่ได้อะ ละไม่ได้เลยเหมือนคุณมีมนต์วิเศษที่สะกดจิตสะกดตาสะกดใจเขา สะกดหัวใจให้เขาว่า อยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณอยากปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณด้วยนะพลังหน้าไพ่ใบต่อไปนะ เขาจะลงทุนกับความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะจะลงทุนกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะจะทำทุกอย่างให้ได้คุณกลับมานะคะเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปนะพลังงานของของคนที่มาดมั่นมากๆนะ เออนะคะไม่ยอมแพ้แหละจะสู้เพื่อคุณจะลงทุนทุกอย่างเพื่อคุณอะจะลงทุนเพื่อชีวิตรักของเรา ว้าวมากนะไพ่ของคนจะได้แต่งงานนะเนี่ย เออไพ่ของคนจะได้แต่งงานเนี่ย แล้วคุณเลิศมากนะคะขึ้นมากับไพ่แบบเฮ้ยครั้งนี้เอาจริงนะพลังงานของถ้าคุณชอบพลังงานนี้เขาเอาจริงนะเขาอยากให้คุณเปิดใจให้คุณพลังงานหน้าไพ่คือเขาเอาจริงสุดๆนะเขาอยากให้คุณเปิดใจได้ไหมอ่ะเขาอยากจับจองอยากขอคุณแต่งงานคุณเป็นสิ่งล้ำค่าคุณเป็นของที่ล้ำค่าที่สุด เพชรน่ะก็หมายถึงการแต่งงานนะอยากให้คุณเป็นคู่ครองอยากแต่งงานอยากขอคุณแต่งงานอยากจับจองเป็นเจ้าของของคุณพลังงานของเขานะคะ อยากสร้างที่ดินอยากมีอสังหาริมทรัพย์อยากสร้างความมั่นคงอยากมีชีวิตที่มั่นคงกับคุณมากๆเลยเฮ้ยพลังงานวันนี้ถือว่าดีนะเดี๋ยวมาดูไพ่ unlock นะคะ ไพ่ unlock your heart message ปลดล็อกความในใจของเขาคนนั้นนะคะถ้าเขาพูดมาเป็นข้อความเลยจะเป็นอะไรอืมแต่ไพ่ไขชะตาก็คือปังมากนะคะไพ่ไขชะตาก็คือแบบ เออคุณมีพลังดึงดูดเขาอะ คู่ครองการขอแต่งงานการอยากลงหลักปักฐานการอยากสร้างบ้านสร้างที่ดินการอยากมีชีวิตที่มั่นคงอยากมีคุณนะจนถึงบั้นปลายชีวิตของเขาว่าพลังงาน พลังงานการขอแต่งงานเกิดขึ้นสามใบติดเลยนะคะจะปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณ อืมจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณคุณเป็นแสงสว่างความเก่งของคุณนะนะเป็นอะไรที่ทำให้เขาแบบอะไรนะ ความเก่งของคุณนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาโอ้นะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ที่รักได้โปรด ปล่อยได้โปรดปลดปล่อยฉันจากความเจ็บปวดนะการที่เขาลืมคุณไม่ได้มันเป็นความเจ็บปวดมากๆฉันคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับเฮ้ยแล้วมันจริงนะมันมีไพ่เก้าดาบไพ่แฮงแมนอะหมายถึงการนอนไม่หลับนะ ฉันยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณตอนนี้ตอนนี้เขายังไม่พร้อมค่ะเขาขอเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงตัวเองก่อนนะคะ ฉันจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปคุณไม่รู้หรือว่าคุณคือทุกอย่างสำหรับฉันเบาจริงๆเนาะ ฉันจะไม่มีวันคุณฉันจะไม่มีวันปล่อยคุณไปแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหนนะคะคุณคุณรู้หรือไม่คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันฉันจะไม่มีวันปล่อยคุณไปแม้ว่าสถานการณ์นั้นจะยากลำบากเพียงไหนก็ตามนะ ฉันจะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ นะเนี่ยคือข้อความจากเขาถึงคุณ ถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้น้อมรับไว้ ไม่ชอบไม่ใช่ปล่อยวางละวางนะคะ แล้วอย่าลืมจ่ายค่าครูแม่หมอด้วยการ กดไลค์กดแชร์นะคะ พิมพ์คอมเมนต์พลังงานบวกให้แก่เพื่อนๆนะคะ ให้พิมพ์พลังงานบวกแจกจ่ายกันเนาะอย่าพิมพ์พลังงานลบหรือใช้คำพูดลายๆนะคะด่าทออีกฝั่งหนึ่งนะแม่หมอเห็นบางคนมาพิมพ์หยาบคายใส่อีกฝั่งหนึ่งมากเลย แม่หมอไม่ไม่ไม่สงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงทิ้งเทคุณนะคะ พลังงานนั้นไม่ใช่ของคุณหรอกเนาะเพราะพลังงาน The Empress วันเนี้ย ตัวตนของคุณเป็น The Empress นะคือพลังงานของผู้ดีค่ะ ผู้มีการศึกษานะคะผู้ที่ไม่อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนใครหรอกนะถ้าคุณมีพลังงานแห่งการอาฆาตนะคะคุณยังไม่รับพลังงานนี้ไม่ได้นะพลังงานของผู้มีบุญและจิตใจมีบุญมีกุศลนะได้รับพลังงานดีๆขอให้คุณได้รับสิ่งดีๆนะคะได้รับความรักที่ดีมีคุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาเท่านั้นนะคะ ขอให้คุณได้ความรักดีๆแบบนี้ไปถ้าชอบถ้าใช่น้อมรับค่ะขอบคุณขอบคุณและสวัสดีค่ะ